We go inside, but we cannot go in, just only here นะครับ เราตามมาดูนะฮะตอนนี้บรรยากาศวัดถ้ำน้ำบังเอิญว่าเรามาผิดวันนะครับ ถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดอาตอนเที่ยงนะครับ แต่เรามาตอนเช้าก็ไม่สามารถจะเข้าไปข้างในได้ เพราะว่าด้านในก็จะไม่ได้เปิดไฟให้กับเรานะครับ ตรงนี้คือส่วนของอาทางเข้านะครับ วัดถ้ำน้ำนะครับ ที่เราเห็นนั้นนะด้านในมันก็จะปิดไฟนะครับ ปิดไฟนะฮะ And this one on the beach, we can cross the beach and ride a bike over there. Yes, and going up the, the mountain. Yes, if you want. Yeah, come on.
และนี่คือภาพบรรยากาศของอุทยานหินเขางู รับชมเรื่องราววุ่นๆกับเราวันนี้ครูแดน ชาวฟิลิปปินส์ครูอรัน อรันเขต
Hi, how are you?
Yeah, I'm fine.
Oh, you fine, right? Okay.
Yeah, we're this is an amazing place that we've been here.
Okay. So we look look around here. Wow.
Yeah, maybe that's uh beautiful flowers.
Oh yeah, the red one. Going up, going up, man.
ตอนนี้พวกเราปั่นจักรยานกันอยู่ในเขตของอุทยานหินเขางูนะครับ
Be careful with the car, man.
และจุดหมายต่อไปที่พวกเรากำลังเดินทางอยู่นี้ ก็คือร้านกาแฟกลางทุ่งนา หรือเรียกว่าร้านกาแฟนางแก้ว
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะนะครับ ซึ่งมีพระพุทธรูปนะอยู่ด้านหลังผมด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีบรรยากาศรายล้อมด้วยต้นด้วยต้นลีลาวดีนะครับ สวยงามมากนะและครูแดนนะครับมาด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่วัดถ้ำน้ำนะครับ โพธารามเป็น Unseen Thailand อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีครับ ไปด้วยกันครับ What's up with here, man?
Yeah.
กาแฟนางแก้วโอเค right?
Cafe, cafe.
But today is Monday, so they closed. Yes. Wow.
Uh, this is for cyclists.
ร้านกาแฟกลางทุ่งนาแห่งนี้ หยุดทุกวันจันทร์นะครับ และวันนี้เรามาในวันจันทร์ เราพลาดครับ แต่เราก็เก็บภาพบรรยากาศร้านกาแฟกลางทุ่งนา หรือเรียกว่า กาแฟนางแก้ว มาฝากเพื่อนๆด้วยครับ
Man, what we are doing here? Yeah, sticky rice with the uh, barbecue chicken, and for me is pork. Yeah, barbecue here with sticky rice. So this is my first uh first meal. Okay, the breakfast. Okay.
Yeah, the time is open on eight thirty until five o'clock in the afternoon. And it's the way for go inside. Wow. นะครับตอนนี้เรามาถึงวัดถ้ำน้ำนะครับ ก่อนที่จะเยี่ยมชมนะครับ ก็จะเปิดเวลาแปดโมงครึ่งนะถึงห้าโมงเย็น But today is closed, right? Oh
Already eight.
Oh no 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 on Monday twelve o'clock open. Yeah, you see, Monday twelve o'clock.
Wow.
Wow.
So,
Just only Saturday and Sunday eight thirty. Oh my God.
oh my goodness.
ตอนนี้เราก็มาถึงวัดถ้ำน้ำนะครับ แต่ว่าเรามาตอนเช้านะเรามาถึงที่นี่แปดโมงครึ่งซึ่งปกติแล้วเวลาที่เปิดนะวันเสาร์ที่จะเป็นเวลาแปดโมงครึ่งนะครับ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะเราไม่สามารถที่จะเข้าไปด้านในได้นะครับ เพราะว่าเขาจะเปิดไฟตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงถึงสี่โมงเย็นถ้าเป็นวันธรรมดานะฮะก็ได้แต่ภาพบรรยากาศภายนอกถ้ำนะครับ และเราจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับกับครูแดน What do you think?
Uh,
We turn back again next time?
it's uh, it's quite a uh, little bit disappointed, but maybe next time, you know.
Yeah, okay, good.
Uh, but now I know, you know.
Okay.